สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับออฟโรดวันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นงานเปิดตัวเพลงของเรา
ใช่ครับเพลงแซงแซลงจริงๆมันอ่านว่าแซลงนะครับ
ครับ เพลงแรก ฮะ
แซง แซงออเฟกครับก็เป็นเพลงซิงเกิลที่สองของผมเองอุ้ยอุ้ย
ครับ
ยินดีด้วยนะออฟโรด
โอ้ยเฮ้ยผิดแผนสุดๆนึกว่ามาแค่เพลงแซงแต่คนนี้แซงจริงเป็นต่อเนี่ย
เฮ้ย มาเมื่อกี้จังหวะอะไรจังหวะดีนะเมื่อกี้
จังหวะดีเป็นต่อแค่เนี่ยเพลงนี้เหมาะกับเป็นต่อเลยนะ
โอเค เออเอออ่ะพูดถึงคอนเซปต์หน่อยครับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การเปิดตัวเพลงธรรมดาด้วย
ครับ ครับ
มันมี short film อยู่ในนั้นด้วยออฟโรด่
ใช เป็น short film แบบ
ครับ
premiere night แบบรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าเราอยากจะเราเข้ามาในทำงานตรงนี้มาก็เข้าปีที่4แล้ว
อ่า
จริงๆจุดแรกเริ่มของผมคือการเข้ามาเพราะว่าเป็นการเป็นนักแสดง
ครับ
แล้วครั้งนี้ก็คือเราจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าคือผมจะไปเป็นแบบ เดินหน้าการเป็นนักแสดงแบบเต็มตัว
อื
ด้วยแต่ว่าผลงานเพลงก็ยังอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากมันเป็นสิ่งที่เราทำไปแล้วเราชอบ
ม อืม อืม
process ของการที่ได้ทำเพลง
เออ
ได้แบบมีไอเดียแล้วก็ได้แบบ ได้เต้นแล้วแบบแฟนคลับร้องตามได้อะเวลาไปออกตามอีเวนต์ต่างๆเรารู้สึกว่าเราชอบในการทำเพลงด้วยแต่ว่าสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเป็นภาพที่ชัดขึ้นในปีนี้ครับ
อ่า อืม อืม
มันเป็นการเติมเต็มฝันเราให้แบบขนาด
เออ
ก็ สุดๆเลยครับเพราะว่าตอนในวัยเด็กจริงๆจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าโตขึ้นมาเราจะได้เป็นนักแสดงแต่ว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ผมสัมภาษณ์กี่รอบผมจะรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่โกงมากเพราะว่าเราได้เป็นใครหลายๆคนได้ลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆแล้วช่วงนี้เป็นรู้สึกที่ผมแบบเปิดสุดๆรู้สึกโอเพนมากแล้วรู้สึกว่าอะไรใหม่ๆแล้วก็ชอบในสิ่งนี้มากแล้วแฟนคลับบอกเลยว่าอะไรใหม่ๆจริงๆใช่ซึ่งเพลงนี้
อืม อืม อ่า อืม เออ โอเพนอ่า เออ เพราะ อ่า
ผมคอนเซปต์ทั้งหมดมาจากแบบมาจุดตั้งต้นมาจากผมเอง
มา อืมเล่าเลยออฟโรดว่าเพราะอะไรเราถึงอยากทำคอนเซ็ปต์เพลงนี้ชื่อแบบนี้ไปจนไปรวมถึงเนื้อเพลง
ใช่ จริงๆก็ผมอะ แบบแกล้งแฟนคลับไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าแบบว่า feel แบบแซงๆแกล้งเป็นลงอะไรเงี้ยไอ้นี่คือคอนเซปต์ของผมที่แบบจะเธอไม่รักฉันก็แค่บอก
อ่า อ่า เออ เออ
ไม่ต้องแสร้งรักก็ได
อ่า
้ ฉันดูเธอออกหมดแล้วไม่รักเราคงต้องปล่อย
อืม
อย่ายื้อฉันไว้ดีกว่าได้ไหม
โอเค
เพราะหัวใจของฉันคงทนไม่ได้
เออ
ไอ้นี่คือแต่งไว้นานแล้วนานมากๆเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงตั้งแต่แต่งตั้งแต่ตอนที่เป็น
อ่าอ่า
last one
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นพี่เจลกับไดมอนด์เขาจะแบบอินกับการแต่งเพลงแล้วเราก็รู้สึกว่าฝึก
อ่า
skill การแต่งเนื้อแรปฝึกการแต่งเพลงแล้วก็เราเขียนโครงเพลงนี้มานานแล้ว
อืม
แล้วมีโอกาสได้พูดกับพี่ทีม One Music
เออ
แต่ว่าตอนนี้เราแต่ว่าตอนนั้นไม่มีโอกาสได้ทำ
อ่า
จนมาตอนนี้ เขาก็แบบเปิดโอกาสถามผมว่า
อ่า
ซิงเกิลที่สองอยากทำเพลงแบบไหน
อืม
เราก็เลยบอกไปเลยพี่ผมมีเขียน
ผมมีเพลงเก็บไว้
สิ่งนี้ไว้ก็เลยร้องให้ได้พี่ปูพี่ดอสแล้วก็ได้พี่โฟมาทำเพลงนี้
อ่า อ่าอ่า อืม
ซึ่ง ผมชอบฟังช่วงนี้ผมฟังพี่ทำไทยเยอะมากผมก็เลยแบบอยากได้แบบ
อ่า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 
feel แบบป๊อ
รูปแบบไหลๆ
ป R&B
อ่า
เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำแบบไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ใหม่มาก แม้กระทั่งท่า
ถ้าเต้นเออ
เออเขายังไม่รู้ว่าผมมี
เออเออ
ท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งท่าเต้นเองผมก็เลือก
เป็นเพลงช้าที่มีท่าเต้น
choreograph เอง
อ่า
choreograph เองแบบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งแบบว่านางเอก
อืม
MV
ก็เลือกเอง
ด้วยแบบมีส่วนร่วมแบบแม้กระทั่งปกที่ขึ้นในแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ
เออ
เขาเรียกอะไรนะ
ปกโปสเตอร์ ปก
ที่เขาฟังแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรนะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ส
ทุกสตรีมมิ่ง
ตรีมมิ่งเออ
มันติดอยู่ในปากมันก็ปกสตรีมมิ่งผมก็แบบว่า
เออ เออ
โหวตภาพนี้อะไรอย่างนี้
อ่า
ก็คือต้องขอบคุณทีมงานด้วยที่ให้ผมแบบมีส่วนร่วมแล้วก็แบบ open มากๆในโปรเจกต์นี้ ก็เอาง่ายๆเป็นแบบผมแบบ
เป็นออฟโรด100%นะเพลงเนี้ย
เกือบเกือบร้อยเลยครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อีกมุมหนึ่งแล้วกันที่แฟนๆแล้วก็ทุกๆคนไม่ค่อยได้เห็นในมุมนี้ของผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ที่แน่ๆก็คือเนื้อร้องทั้งเพลงเขียนเอง
อ๋อไม่ฮะ โครงอะมาจากสิ่งนี้มาจากความรู้สึกว่าสมมุติถ้าเราไม่ได้รักกันแล้วอะอย่าแสร้งรักกันเลย
อ่า อ่า
มันเจ็บกันเปล่าๆก็ปล่อยแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่า
อา
เอออะไรมันข่มขนาดนั้นนะตอนแต่งเนี่ยมันขมนะ
เออ มันดูขมอ่ะ
ก็มันดูเศร้าครับ แต่ว่าด้วยความที่เราก็บอกกับทางแบบโปรดิวเซอร์ว่าเราอยากได้ความที่มันเศร้านะ
เออ อืม
แต่มันยังเท่ยัง cool ให้มันมีความแบบ
อืม
กลิ่นอายแบบยุคมีคนเข้าใจเพลงนี้นะ แบบยุคแบบ2000อะไรเงี้ยยุคแบบ
อ่า อ่าอ่าย้อนอดีตไปหน่อยนึงอ่า
feel แบบ ย้อนอดีตไปอะไรเงี้ยแบบหลาย ๆ คนก็แบบเฮ้ยฟังแล้วนึกถึงแบบ
อ่า
เพลงที่เราฟังตอนเมื่อก่อนเลย
อ่า
มันจะมีกลิ่นอายแบบนี้ แต่ว่าก็จะมีการดีไซน์ร้องได้ครูกิต
อืม อืม
The Voice นะครับได้มาช่วยในเรื่องดีไซน์ให้มันแบบ
ครับ อืม
ดูเท่ดูทันสมัยขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
ครับ
ถ้าพูดถึงความสุขในเพลงอ่ะมันขนาดไหนออฟโรด
โอ้
ในการทำงานเนี้ยชิ้นเนี้ย
ผมโคตรมีความสุขเลยพี่เชื่อเปล่าว่าแบบผมเข้าใจในการ
เออ
process ที่
อืม
เราได้ เสนอไอเดียคอนเซปต์ได้อยู่ในทุกๆ
อืม
process แบบจริง
อ่า
ๆ อ่ะ
อ่า
มันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอินกับเพลงนี้มาก แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นแบบพัฒนาการของผมด้วยในตลอด
อืม อ่า อ่า
ระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาแบบ เฮ้ย มันคือการลงสนามแล้วเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่ เราพร้อมที่จะให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งใหม่ๆณตอนนั้นเราอยากให้เห็นแหละ
อืม อ่า
แต่ด้วยแบบ skill หรือตอนนั้นเรายังไม่ถึง แต่วันนี้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้น แล้วก็เราอยากจะ express สิ่งนี้ให้ทุกคนได้เห็น
อ่าตัวตนของเราทั้งหมด
ครับ ครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันครับ
ที่มันออกมาเป็นเพลงนี้
เพราะว่าผมเชื่อว่าแบบ
อ่า มีหลายมุมเหรอ
ใช่คนเรามันมีหลายมุมอยู่แล้ว
อืม
นี่ล่าสุดวันนี้นั่งฟังเพลงแล้วแบบ J-Hope
เออ <laughs> ทำไม
ฟัง
เธอแล้ว
แล้วแบบอุ้ยแต่งเนื้ออะไรไว้เผื่อแล้วเผื่อ
อ่า เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ววันนี้เลยนั่งเขียนอยู่
แรงบันดาลใจจากเจโฮป อ๋อ
ใช่ Killing Girl เนี่ยไอ้คิงอะไรนะ
เออเออเออ
มัน
ชื่อเพลงอะไรนะ คิวเออเออใช่เออ
สักอย่างเนี่ย
เออ
ก็อยากทำอยู่ฮะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอดูรอดูแล้วกันรอดู
อ่า อ่าอ่าอ่า
สนุกสนุก
อ่ากลับมาที่ short film บ้าง
ครับ
เห็นว่าเราทุ่มเทสุดๆเลยในการแสดง acting นางเอก
โอ้ สุดๆก็คือเรา
เออ อืม
พอเรารู้ว่า ในเพลงนี้เราจะได้ทำเป็น
อ่า
short film เราก็แบบเฮ้ย
อ่า
เอาละ
อ่า
เราตื่นเต้นมากเพราะว่าการที่เราได้มาแบบแสดงแบบ ใน MV เพราะว่าเรานึกถึงเมื่อก่อนเวลาเราฟังเพลงเมื่อก่อนฮะจะนั่งดูแบบ
อ่า
MV เนาะ
อ่า
เอ้ยนั่งดู MV แล้วแบบมันเพลินเอ้ย5 นาที6 นาทีคือมันผ่านไปแต่ว่าอันนี้คือจัดเต็มคือแบบ10
เออ
12 นาที
อืม
จะเต็มแน่นอนแล้วมันเป็นอะไรที่
อืม
เออว่ะพอเรา ได้มีสิ่งนี้กับเพลงเพลงนี้มันยิ่งเติมเต็มแล้วก็มันเป็นอะไรที่บ่งบอก
อืม
ตัวผมมากขึ้นในเส้นทางของวงการบันเทิง
อ่า อ่า
ด้วย
หลาย character ด้วยไหม
โหสุดๆแค่รูปทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราได้แบบไปเป็นแบบบาร์เทนเดอร์บ้างไปเป็นเด็กเสิร์ฟบ้าง
เออ เออ อ่า อืม
จะเป็นแบบตากล้องแบบสายสืบแล้วทุกอย่างคือแบบเราแบบเป็นเยอะมากเลย
อืม
ใน short film นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ
อืม อืมจริงๆทุกอย่างที่มันทำมาเนี่ยมันคือเติมเต็มในสิ่งที่เรียกว่าเป็นออฟโรดที่สุดแล้วไหมณช่วงเวลาเนี่ย
ด้วยครับ
เออ
ผมว่าด้วยแบบช่วงนี้เราก็เปิดกล้องด้วยฮะ The Wicked Game แล้วก็เรา
ครับ มีซีรีส์ด้วยเออ
ก็มีหลายๆคนก็บอกว่าอโบสดูแบบ โตขึ้นนะดูแบบมีอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ดูแบบเปลี่ยนไปในแบบว่าหมายถึงว่าดูแบบแพรวๆขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า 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 ลูกล่อลูกชน
ก็ ใช่ผม
อ่า
อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะดูดซับแบบทีมมาบางส่วนเพราะว่าผมเป็น
เออ
feel แบบผมเริ่ม explore การ acting ของตัวเองฮะมันมีหลายศาสตร์มากแต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นศาสตร์ที่
อ่า อ่า
method นิดนึง
ไม่ตอด
method ก็คือการที่เราไปเป็นตัวละครนั้น
อ่า
เราใช้ชีวิตประจำวันโดยการที่แบบว่าเอ้ยค่อยๆซึมซับตัวละครนั้นมาเรื่อยๆแล้วก็
อืม
โอ้มันก็ค่อยค่อนข้างเปลี่ยนข้างในผมหลายๆอย่างเหมือนกันแล้วก็เฮ้ยดีนะ
อืม อืม
บวกกับการได้มาทำสิ่งนี้เพราะว่าหลายๆคนก็อุ้ยออฟโรดแบบ
อ่า
การยิ้มหรือว่าการแบบอะไรแบบการ acting เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
เปลี่ยนไปเหรอ อ่าอ่า
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นแบบพัฒนาการการแบบ
อ่า อ่า
แสดงของผมการร้องการเต้นอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะได้เห็น
อืม อ่าวันนี้จะได้เห็นเต็มๆเลย
ด้วย แล้วก็วันนี้ที่จัดมายิ่งใหญ่ขนาดนี้
เออ มีเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยปะ
ต้องมีอยู่แล้วไอ้นี้บอกเลยว่าแบบเป็นเซอร์ไพรส์ที่มันเป็นความสุขอ่ะ
เออ อ่า
บางทีเราเห็นนะใน X
อ่า
แฟนๆก็บอกว่าคิดถึงเราอยากให้แบบว่าเราแบบ
อ่า
แบบบอกว่ามีทำอะไรบ้างอยากเห็นเอารถทำนู่นทำนี้ทำนั้นบ้างคือบางทีมันคันปากไง
อืม อยากพูดละ
มันคันปากอ่ะมันอยากพูดแต่มันพูดไม่ได้แต่วันนี้นะครับทุกคนก็จะได้เห็น
เออ อ่า อืม
ภูมิในปีนี้ทั้งหมด
อ่าพูดเลยพูดเลยเกือบทั้งหมดที่เป็นที่ออฟโรดจะได้ทำ
เกือบทั้งหมด เดี๋ยวรอดู
เอ
ยังพูดไม่ได้แต่รอดู
อ spoil เลย spoil เลย spoil เลย
spoil หน่อยสีหน้าเราต้องยังไงสีหน้าแบบ spoil
spoil เลย spoil เลย
เรื่องการแสดงปีนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวแน่นอน
เออ อ่า
เพลงก็ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน
เออเพราะมันมีโปรเจกต์พิเศษด้วยถูกไหมเพลงเนี่ย
เพลงมีโปรเจกต์พิเศษ
เออ
เพราะว่าเราจะมีแบบเป็น เขาเรียกอะไรนะครับเมื่อกี้
อะไร
อะไร
อะไรวะ
อะไรนะ
ส่งเลยนี่
Song Diary โอเค แน่นอนนะก็จะมีแบบว่า Song Diary นะครับผมก็จะแบบเป็นเรื่องราวของแบบเป็น
เออ
playlist
เออ
ของออฟโรด
เออ
แต่จะมีกี่เพลงเดี๋ยวต้องไปรอดู
อืมแล้วการแสดงก็ไม่ได้มีเรื่องเดียว
ใช่ การแสดงก็ไม่ได้มีเรื่องเดียวแน่นอนแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆแบบฉีก
อืม อืม
ได้เล่นแบบโห character ที่มันฉีกในเวลาไล่เลี่ยกันแบบ
อ่า
ท้าทายผมมากปีนี้เป็นปีที่ท้าทายผมมากแล้วก็โอกาสเข้ามา
อ่า อืม
ขอบคุณสำหรับโอกาสแล้วก็ขอบคุณแบบ
อืม
ขอบคุณจริงๆมันเป็นอะไรที่สนุกมากช่วงนี้แล้วก็
อ่า
short film เนี่ยได้พี่หนุ่ยมาที่เขาแบบทำเพลงให้กับลาบานูนอะไรเงี้ยเชือกวิเศษ
ครับ อืม อ่า อ่า
ผมมาดูตั้งแต่
พุ่มกับเออ
เด็กเลย
เออตั้งแต่เด็ก
จนตอนตั้งแต่เด็กตอนนั้นผมยังแบบเด็กแบบมัธยมต้นอยู่เลยอ่ะ
เออ เออเออ
ฟังแบบเชือกวิเศษผูกลังเอาไว้นะเป็นนักบอลเตะอะไรอย่างงี้
เอ อ เออทุกวันแล้วตอนนี้เขาได้มาทำให้เรา
ได้มาทำให้
เขามาทำให้เราก็
แล้ว อืม
สนุกมากแล้วก็ได้แบบว่าพี่คิวมาอีก
อืม อืม
พี่คิวก็เนี่ยผมดูสงครามส่งด่วน มีคนแซวนะเป็นลีนุกเนี่ยเขาแบบไปตัดสายพาได้แบบอันนี้
เออ เออใช่ใช่เออ
แล้วก็เราออกจากบริษัทมาแบบ
อืม
มาทิ้งผมอีกทีนึงหรือเปล่า
อ่าอ๋อ มาเชื่อมโยงกับ short film เรา
เอามาเชื่อมโยงแฟนคลับเขาเก่งผมว่าไปเป็นผู้กำกับนะฮะไปเป็นแบบคนเขียนบท
เออ เออ แล้ว
คือ
มันใช่หรือเปล่าไม่ใช่
ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูเพราะว่ามันมีคนที่แบบว่าคิดว่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ผิดเยอะ
เออ เออ อ่าแสดง
ใช่แต่ผมไม่อยากแบบไปแซวเขาเดี๋ยวกลัวเขาล้มอะไรอย่างงี้ไงผมไม่ชอบให้แฟนคลับล้มอยู่แล้วครับ
เอ อ เออคือยังไงถ้าแฟนคลับล้มปุ๊บมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวผมจะเอาฟูกไปรับเอง
อื
เผื่อๆมันต้องใช้ฟูกเดี๋ยวผม
ม
นอนรออย่างนี้เลย
เออแพรวพราวเวอร์เออ
เขาเป็นแรง support ที่สำคัญสำหรับเราเนาะ
เป็นแรง support ที่สำคัญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่มีทางให้แฟนคลับล้มลงไปที่พื้นแน่นอน
นี่เรียกว่าไอ้ short film ของเรานี่รวมปรมาจารย์เก่งๆมาทำให้หมดเลยนะ
โห คือ
ในสายเพลงอ่ะเออ
สุดๆฮะ ในสายเพลงคือแบบอยากจะบอกว่า
อืม สายเพลงสายภาพสายหนัง
เราได้ทำงานกับคนเก่งๆเราได้แบบแนวคิดอะไรใหม่ๆแบบมุมมองใหม่ๆจากคนเก่งๆแล้วเราก็ได้รู้ว่า
อืม
การร้อง R&B เป็นแบบนี้
เออ อ่า
การทำดนตรีเป็นแบบนี้การแสดงหรือว่าการแบบว่า เล่นกับคู่เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เออ
มันคือการเรียนรู้ตลอดเวลาซึ่งโปรเจกต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
อ่า
step ที่ทำให้ผมโตขึ้น
อืม
เหมือนกัน แบบเยอะเลยฮะช่วงนี้แบบผมได้ทำงานคือที่ผมหายไปหายหน้าหายตาเนี่ย
เล่นเกม
ไม่ได้เล่น <laughs> ใช่จะเล่นมุกเลยไม่ใช่นะฮะผมทำงาน
เออ
ตลอดเวลาเลยแบบว่าแบบบางคนบอกว่าอยากเห็นไปนู่นนี่นั่นแต่ผมทำงานตลอดเวลาจริงๆ
เออ อ่
มันปีแห่งควา
นะฮะ
า
มภาคภูมิใจ
อืม
ก็
หลายๆอย่างที่แบบว่าเรา
ปีแห่งความภูมิใจ
ด้วย
ถูกค้นพบ
อืม
เอาจริงๆผมสิ่งที่ผมอยากทำมาตลอดและผมก็เคยพูดในรายการคาราโอเกะกับพี่จัง
อืม
แฟนคลับให้ผมมาเยอะมาก เยอะมากๆแบบจริงๆตั้งแต่วันแรก วันที่ผมไม่มีอะไรเลยจนมาวันนี้เราสามารถไปกินข้าวโดยที่เราไม่ต้องดูราคาที่ถูกที่สุดแล้วอะ
วันที่เรายังไม่มั่นใจเลยอืม อืม
แล้วเรารู้สึกว่าแฟนคลับให้ผมมาเยอะมากสิ่งที่ผมจะตอบแทนให้เขาได้และทั่วถึงมากที่สุดก็คือผลงาน
อืม
เพราะว่ามันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เราตั้งใจกับมันมากแค่ไหนแล้วเราอยากทำเพื่อเขาเพราะว่าแฟนคลับเขาก็รอดูผลงานของเรามาตลอดเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวังแล้วก็ ผมท่อนนี้ในเพลงธีมของที่หนึ่งในใจของเธอ
อ่า
ยังอยู่ในหัวใจแบบแล้วก็อยู่ในหัวผมตลอดก็คือขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุด
อืม
วันนั้นผมได้โอกาสมา วันนี้ทำไมผมถึงจะไม่ทำให้มันเต็มที่และทำโอกาสทุกๆอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้เก่งตั้งแต่แรก แต่คนเราสามารถเก่งขึ้นได้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้แล้วก็นี่นะฮะวันนี้คือความภาคภูมิใจที่ผมจะให้แฟนคลับทุกคนได้ดูพี่ๆสื่อด้วยที่ ตามมาตั้งแต่แรก รู้อยู่แล้วว่า ผม ไม่ได้มาเส้นทางนี้ไม่ได้ถนัดในเส้นทางนี้พูดไม่เก่งเลย
อ่า
ไม่แบบอาจจะ เป็นเด็กน้อยแต่ว่าวันนี้นะครับผม
นี่เธอพูดเก่งแล้วตอนเนี้ยเออ
โอ้ ผม
เธอจริงน้ำไหลไฟดับแล้วตอนเนี้ย
ดีใจครับขอบคุณ
เออ
พี่ๆตั้งแต่วันแรกพี่ๆสื่อทุกคนด้วยที่คอยแบบ
เออ
สัมภาษณ์แล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยอยู่ข้างๆกันแบบนี้ตั้งแต่วันแรกจนมาวันนี้ครับ
เราก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยที่แบบว่าเราก็ใจสู้เหมือนกัน
อ่ะ เออ เราก็ไม่ลงไปซะก่อน
ก็ด้วยครับไอ้นี่มันก็เป็นอะไรที่พิสูจน์ตัวเองเหมือนกันยากมากๆเหมือนกันเพราะว่า
เออ
เรา ใจสำคัญมาก
อืม
มันมีช่วงที่แบบรู้สึกว่าหรือว่าเราไม่เหมาะกับเส้นทางนี้เลยแล้ว
อ๋อมันมีสักแวบหนึ่งที่ขึ้นมาอ่า
มันมีครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจเลยครับจนแบบว่าเราก็ได้แบบ
อืม
ร่วมกลับมานะฮะที่ The Wicked Game นี่แหละ แบบร่วมกับพี่มีพี่อาที่ทำให้ผมมั่นใจขึ้นมากและมันส่งผลกับผลงานช่วงนี้ทั้งหมดเลยแบบทั้งการแสดงทั้งผลงานเพลงและที่สำคัญผมอยากจะบอกกับทุกคนมากๆเลยครับว่าทีมงานแบบ
อ่า
Open
อืม
ผมรู้ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกใจใครหลายๆคนแต่ว่าผมอยู่กับเขามาเนี่ย เขาทำงานแบบหนักมากๆจริงๆแล้วก็เขาแบบ ให้ใจผมเยอะมากๆเขาให้โอกาสผมแล้วเขาเชื่อมั่นในผมแบบตั้งแต่วันแรกอะพี่ตั้งแต่วันที่แบบ ไม่มีใครที่จะแบบเชื่อมั่นเราเลยว่าแบบ ผมจะทำในเส้นทางนี้ได้ไหม
ทำได้หรือเปล่าอ่า อืม
แต่เขาเป็นคนที่แบบไฟกับเรามาไฟให้เรามาโดยตลอดว่า
ได้อ่า
เชื่อ เชื่อฉันแบบว่าเชื่อแบบจะใช้สรรพนามอะไรเดีย
เชื่อ
เชื่อ
เถอะว่าทำได้อืม
เชื่อเหอะว่าเด็กคนนี้ทำได้
อืม
แล้ววันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากพิสูจน์ให้เขาเห็นเหมือนกัน
แล้วจุดที่ทำให้เราคิดแบบว่าเราต้องสู้
อ่า เออ
เราต้องเดินต่อ
แฟนคลับ
อืม
ครอบครัว ทีมงานที่เขาเหนื่อยไปกับเราอะไรเงี้ย
ร้องไห้แล้วเนี่ยฟัง
มันเป็นแรงผลักดันให้กับผมแบบในทุกๆวันจริงๆว่าแบบ เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่เหนื่อย มันมีอีกหลายคนที่เชื่อมั่นในตัวเราแล้วถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง มันคือการที่ทำลายความรู้สึกของเขาหรือเปล่าที่เขาแบบเฮ้ย
เชื่อว่าเราทำได้อะแต่เรายังไม่เชื่อเลยอะเออ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเราก็แค่เลือกความมั่นใจกลับมาแล้วก็ทำมันมาทำให้ดีที่สุด
มันมีไหมสิ่งที่วันนี้
อืม
เขาทำให้เรารู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวเราคือเรื่องอะไรมันเป็นแบบ
เออ
ก็ เขาพูดกับผมตลอดว่าผมสู้ แล้วก็ทำคือแบบว่าทำแบบเต็มที่ตลอดไม่เคยแบบว่างอแงหรือว่าเกี่ยงอะไรเงี้ยคือมาอะไรมาก็มาเหอะ
อ่า เออ
ก็มาดิครับ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วคือโอกาสตอนนี้คือมาได้อีก
เออ
ผมมาพร้อมที่จะทำแบบเต็มที่จริงๆแล้วผมแบบ
อ่า
อยากทำผลงานทุกอย่างให้มันดี
อ่าวันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนรอคอยไม่ถามไม่ได้หรอก
ใช่
ใช่
คุณต้าอู่ค่ะ
อืม
เขามาทันเวลาไหมคะเนี่ย
อันนี้ต้องรอดูครับว่าเขาจะทันหรือเปล่าซึ่งอันนี้เขาอยากมามากพูดถึงพี่ต้าอู่นะครับเขา
เออ
อะอยากมาโดยตลอดซึ่งงานเนี่ยมันมีมาก่อนที่จะมีวางโปรเจกต์ของผมตรงวันนี้ด้วยซ้ำซึ่งตัวเขาเองเขาก็เสียใจมากๆที่แบบว่าเขาไม่ได้อยู่มาดูแบบในเวลางานจริงๆ
อืมอืม อ่า
แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็ให้กำลังใจข้างหลังตลอดแล้วก็คอยแบบ สู้ๆ แบบทำให้เต็มที่นะอะไรเงี้ยก็เขาก็คอยแบบภูมิใจกับเราแล้วก็คอยแบบ
อ่า
support เราแบบจริงๆอ่ะ
อืม
พี่อู๋เป็น supporter มือแบบ number one อยู่แล้ว
supporter number one
number one จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัวถึงตัวเขาอ่ะมาไม่ได้แต่ใจเขาอ่ะส่งมาให้ผมแน่นอน
อ่า มา
อันนี้แบบพูดจริงๆ
เออเออ
แล้วเขารู้สึก เสียใจลึกๆแล้วเขาก็งอแงผมตลอดว่าเขาอยากมา
เออ
มากๆมากๆจริงๆเขามาไม่ได้
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่รู้มาแบบมาไม่ทันแต่ไม่รู้เดี๋ยวเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์ก็ได้ต้องรอดูต้องรอดู
เออ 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 เออโอเคก็ต้องรอชมเนาะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆทุกคนอยากให้เขามาแหละรวมถึงออฟโรดด้วย
ใช่ผมก็อยากให้เขามาอยู่แล้ว
เออถ้าเขามาทันเวลาอยากบอกอะไรเขา
ก็
ถ้าเขามาทันเวลา
ถ้าเขามาทันเวลาก็ไม่ก็แค่รู้สึกว่าขอกอดสักทีนึงแล้วกัน
เออ
รู้สึกว่าพี่วันนี้ผมทำได้แล้วนะ
อ่า
เขาก็ภูมิใจนะตอนที่เขาได้เห็นเราแบบ
อืม
ร้องเพลงนี้เขาเห็นเราตั้งแต่ process แรกๆเหมือนกันตั้งแต่ ร้องเพลงนี้ให้เขาฟัง อุ้ยสไตล์นี้ไม่เคยได้ฟังจากโรสแม้กระทั่งท่าเต้น
แบบนี้
ที่เขาเห็นแล้วเขาชมว่าเต้นดีขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งพี่อู๋เป็นคนที่มาตรฐานสูงมาก
อืม เออ
การที่เขาจะชมมาแต่ละทีนี่คือแบบโอ้โห
เออ
ดีใจดีใจเดี๋ยวรอดูแต่ว่าเชื่อมั่นว่าเขาภูมิใจอยู่แล้วครับ
เออ เอ อเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแรง support ที่เดินข้างกันมาเรื่อยๆเนาะ
อยู่แล้ว
เออแล้วก็เดินต่อนะต่อกันไปคู่กันไป อืม
ครับ
โอเคอ่ะสุดท้ายแล้วเนาะฝากหน่อยครับผม
ครับ
ฝากทุกอย่างที่เป็นออฟโรดฝากงานฝากผลงานในอนาคตฝากซีรีส์ด้วย
ใช่ก็ฝาก ผลงานของผมด้วยนะครับเพลงซิงเกิลล่าสุดของผมก็คือแสร้งก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่เพลงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีแบบอีกหลายๆเพลงในปีนี้แล้วก็ฝากซีรีส์ของผมกับพี่อู๋ด้วย
อืม ค่ะ อืม อืม
The Wicked Game แล้วก็เรื่องอื่นๆของผมในปีนี้ด้วย
อ่า อ่า
บอกเลยว่า
ยังไงยังไงช็อกช็อก
ช็อก บอกเลยว่า
ช็อก
ทุกอย่างคืออุ้ยไม่คิดว่ารถจะมาแนวนี้
มามีคือยังไงอ้าปากอ้าปากค้างอืม
ได้ก็รอดูความภูมิใจได้เลยฮะผมจะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ